นางสาวสุรยามีศักดิ์ค่ะรหัสห้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สี่สามสามสี่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อม่อนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ม่อนค่ะ
มอน ครับ
ค่ะก็อยากถามพี่ว่า คือพี่มีบอกว่าแรงบันดาลใจอะไรคะทำให้พี่ประสบผลสำเร็จได้ค่ะ
อ่า
ทำไงให้ประสบความสำเร็จล่ะครับ คือเรา พูดง่ายๆคืออยากประสบความสำเร็จคือเราต้องลงมือทำตัวเองนะครับ ทุกวันเนี่ยที่พี่ จะบอกว่าประสบความสำเร็จจริงๆก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเราหลังจากลาออกจากงานมาแล้วเนี่ยก็มาทำธุรกิจส่วนตัว คือเป็นธุรกิจที่ครอบครัวทำมาอยู่แล้วนะครับ คือกลับมาพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ธุรกิจของครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นนะครับ คืออยู่ที่เราต้องลงมือทำตัวเองครับ ต้อง บอกไม่ถูกอะถ้าอยากสำเร็จคือต้องทำด้วยตัวเองอะ แค่นี้
ตบมือหน่อยครับ
ไปพึ่งพึ่งคนอื่นทำไม่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าอยากประสบความสำเร็จตัวเองใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ตบมือสักหน่อยไหมครับตบมืออีกทีเนาะ
พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ
รักอะไรก่อนชอบอะไรก่อน รักเราคนเราอะเวลา ทำอะไรบนพื้นฐานของความรักอะครับ มันจะทำได้ดีแล้วมันจะรู้สึกไม่เหนื่อยถึงแม้มันเหนื่อยอะเรารู้สึกว่าหรือว่ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เรายังไงเราจะปกป้องของรักของเราให้ได้อะ มันจะมีแรงพิเศษบางอย่างอยู่น้องเลือกแล้วก็คิดให้ออกก่อนว่า อะไรคือสิ่งน้องรัก น้องก็ทำมันนะครับ
ตบมือหน่อย